นุ่นน้องสาวนนกุลหลุดเล่าโมเมนต์พี่ชายคลั่งรักแอฟ หลังเจอชาวเน็ตจับผิดสายตา ย้ำชัดรักยังหวานเจี๊ยบ กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าบนโลกออนไลน์เมื่อนางเอกสาวหน้าหวานแอฟทักษอร ปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์ขณะให้สัมภาษณ์คู่กับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุล ถึงเรื่องราวความรักที่กำลังจะเบ่งบานจนหลายคนซึ้งใจไปกับโมเมนต์ดังกล่าวพร้อมส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ล้นหลาม แต่แล้วดราม่าก็ก่อตัวขึ้นเมื่อเหล่าบรรดาขาเผือกตาดีต่างพากันจับจ้องไปที่สีหน้า และแววตาของหนุ่ม นนกุล ที่ยืนเคียงข้างสาวแอฟในวินาทีสำคัญนั้นหลายคนสังเกตว่าสายตาของหนุ่มนนกุลดูไม่หวานซึ่งไม่คลั่งรักเหมือนที่เคยปรากฏทำเอาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลบ้างก็ตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ งานนี้ทำเอาคนใกล้ชิดอย่างนุ่นน้องสาวแท้ๆของนนกุลถึงกับทนไม่ไหว ต้องออกโรงมาเคลียร์ประเด็นร้อนดังกล่าวแบบด่วนๆ โดยล่าสุดในไลฟ์สดของเธอได้มีชาวเน็ตเข้าไปถามถึงความสัมพันธ์ของพี่ชายกับสาวแอฟ ซึ่งสาวนุ่นก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พร้อมหลุดเล่าโมเมนต์สุดคลั่งรักของพี่ชายให้ฟังว่า เขา in love เขาคลั่งรักกัน หนูจะเล่าให้ฟังว่าปกติหนูก็ไม่ค่อยได้เจอพี่นนท์เหมือนกัน เพราะต่างคนต่างทำงานก็เจอกันน้อย แต่พี่นนท์ตั้งแต่เจอพี่แอฟเขาก็ค่อนข้างจะคลั่งรักนิดนึงเวลาโทรไปถามว่าอยู่ไหนคำตอบที่ได้คืออยู่กับพี่แอฟคำยืนยันจากน้องสาวนนกุลในครั้งนี้เหมือนเป็นการสยบทุกกระแสข่าวลือ และดราม่าที่ถาโถมเข้ามาย้ำชัดว่าความรักของแอฟทักษอร และนนกุลยังคงหวานชื่นและแน่นแฟ้นแถมหนุ่มนนกุลนั้นถึงขั้นคลั่งรักแฟนสาวแบบสุดๆ งานนี้ใครที่เคยสงสัยในสายตาของหนุ่มนนกุล คงต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่แล้วล่ะค่ะเพราะเบื้องหลังอาจจะมีโมเมนต์หวานๆที่เราไม่รู้ซ่อนอยู่อีกเพียบ